ม้าออกแล้ว ขณะนี้เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับเพชรนำชัยขณะเพชรนำชัยเป็นตัวนำ โอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง สิงห์มงคลที่สาม ที่โค้งปลายเก้า เพชรนำชัยเป็นตัวนำโอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สามที่ป้ายแปดเพชรนำชัยเป็นตัวนำอยู่ โอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สาม สิงห์มงคลที่สี่ ถัดไปเป็น เพชรล้ำค่าขณะนี้ เพชรนำชัยเป็นตัวนำโอคอนเนอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวขณะนี้โอคอนเนอร์เริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วที่ป้ายของขอคลางตรงโอคอนเนอร์เป็นตัวนำ เพชรนำชัยเป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สามขณะนี้โอคอนเนอร์เป็นตัวนำ ยอดอนันต์เป็นตัวที่สอง เพชรล้ำค่าที่สาม เสี่ยโชเหนือที่สี่ ม้าออกแล้ว ขณะนี้เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับเพชรนำชัยขณะเพชรนำชัยเป็นตัวนำ โอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง สิงห์มงคลที่สาม ที่โค้งปลายเก้า เพชรนำชัยเป็นตัวนำโอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สามที่ป้ายแปดเพชรนำชัยเป็นตัวนำอยู่ โอคอนเนอร์เป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สาม สิงห์มงคลที่สี่ ถัดไปเป็น เพชรล้ำค่าขณะนี้ เพชรนำชัยเป็นตัวนำโอคอนเนอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวขณะนี้โอคอนเนอร์เริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วที่ป้ายของขอคลางตรงโอคอนเนอร์เป็นตัวนำ เพชรนำชัยเป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สามขณะนี้โอคอนเนอร์เป็นตัวนำ ยอดอนันต์เป็นตัวที่สอง เพชรล้ำค่าที่สาม เสี่ยโชเหนือที่สี่